ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสามชุกสวัสดีค่ะ ภายใต้การบริหารงานของนางสาวรวิวรรณวงศ์มณี ขอสรุปผลการดำเนินงานประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดังนี้ ด้านการเรียนรู้ตลอดชีวิต บรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชนอำเภอสามชุกและครูสกรตำบลหนองสะเดาร่วมเป็นวิทยากรโครงการกิจกรรม หนูน้อยเรียนรู้คณิตและภาษาอังกฤษ เพื่อส่งเสริมพัฒนาการของเด็กปฐมวัยให้มีคุณลักษณะที่พึงประสงค์และเหมาะสมกับวัย บรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชนอำเภอสามชุก เข้าร่วมอบรมเชิงปฏิบัติการ การใช้งานระบบฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการห้องสมุดประชาชนในรูปแบบออนไลน์ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสามชุก ให้การต้อนรับนายวราวุธ พยัคฆพงศ์ผู้อำนวยการสถาบันส่งเสริมการเรียนรู้ภาคกลางและคณะเพื่อนิเทศติดตามผลการดำเนินงานรวมถึงให้ข้อเสนอแนะกับบรรณารักษ์และผู้ปฏิบัติงานในห้องสมุดได้ปฏิบัติงานเป็นไปตามนโยบายของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ ด้านการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสามชุก ให้การต้อนรับนายภูริพัฒน์ศรีแจ่มรองผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสุพรรณบุรีพร้อมคณะในการนิเทศตรวจเยี่ยมสนามสอบวัดผลสัมฤทธิ์ปลายภาคเรียนที่หนึ่งปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดงานนโยบายและงานอื่นๆตามที่ได้รับมอบหมาย